วันนี้เราจะทำผัดพริกแกงปลาทูเริ่มเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมัน นำน้ำพริกแกงลงไปผัดให้เหลืองหอม เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อย ซอสปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย ผงปรุงรสนิดหน่อย ผัดให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว นำเนื้อปลาทูที่เราแกะไว้ลงไป ปลาทูนี้จะทอดหรือไม่ทอดก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลย ปิดท้ายด้วยใบโหระพาและใบมะกรูดฉีก เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้